สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คือตอนนี้อย่างที่เรารู้กันนะครับ ว่าสาวไทยทีมนักตบลูกยางสาวไทย มีโอกาสเข้ารอบสูงมาก เงื่อนไขนะครับที่จะเป็นไปได้มากที่สุด ก็คือสหรัฐเอาชนะเยอรมันไปได้ 3-0 หรือ 3-1 เราก็จะได้เข้ารอบทันที เพราะจะทำให้เยอรมันตามเราไม่ทันนะครับ ซึ่งโอกาสสูงมากที่จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าได้แบบนี้เราก็จะมาพูดถึงการมองไปถึงหากสาวไทยได้เข้ารอบสุดท้าย แล้วก็จบอันดับที่ 8 จะได้ไปเจอกับตุรเคียนะครับ ทีมวางอันดับ 1 ที่จะมาเจอทีมอันดับ 8 อย่างไทยในรอบน็อกเอาท์เชื่อว่ามาถึงจุดนี้สาวไทยทุกคนฮึดและสู้ไม่ถอยแน่นอนครับ แล้วฝีมือของเราตอนนี้ อย่างที่เราเห็นสู้กับทีมสูงใหญ่ได้สนุกมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมอันดับต้นๆหรืออะไรอย่างไร เราก็สู้ได้สนุกมาก มีลุ้นมากๆครับ ซึ่งรอบสุดท้ายก็จะจัดที่ประเทศตุรเคียนะครับ เอาใจช่วยสาวไทยกันรัวๆครับ